ก็
ดีใจ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีช่องกัปตัน สวัสดีช่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวกัปตันจะกดตรงนี้ โอเค
วันนั้น
สวัสดีครับช่องโกโก้ไลท์
กินนอนกินแล้วนอนไม่หลับเลยที่เหลือ
สวัสดี ทุกท่านนะครับเนาะมาแสดงความยินดี
แสดงความ
ครับผม
กับพี่เอก
ดีใจแสดงความดีใจ
ครับผม
กับพี่เอก
เป็นไปได้ยังไง
มีของจะมาโชว์เพราะว่าผมได้รับแล้ว เอฟ ซี
ได้รับอะไรครับ
ได้รับความสำเร็จทาง YouTube
ก็คือได้รับโล่
อืม
ใช่ไหม
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวจะเอามาโชว์
ดีใจกับพี่เอก
ปกติพวกคุณได้โล่อะไร
ได้โล่เงิน
โล่เงิน
ผมรูดทอง
กัปตันนะโล่อะไรโล่ทองได้ยัง
ยังครับได้แต่ลูกเงิน
โง่เงินก้าวได้ยัง
ยัง
เห็นไหม
เชย
ยังไม่ได้ไม่ได้โลก
ผมมาได้โล่ทอง ได้โล่ทอง
โอ้ล้านซับเลยนะ
ดู
ไอ้ยา ไอ้ยา อะไรเนี่ย สีทอง
อื มโอ้โหโล YouTube
ไอ้ยา โล่ YouTube
ธรรมดาที่ไหน
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณสามพันแปด
โอ้ได้โล่ทองแล้ว
โอ้ได้โล่เฉยเลย
เป็นไง
โอ้ได้โล่จาก YouTube
<laughs> พวกคุณไม่พูดอะไรเลยเหรอ
แบบนี้ต้องฉลองแล้วล่ะ
ฮะพวกคุณไม่พูดอะไรเลยเหรอทำไมยิ้มแบบนั้นน่ะ
ว่า ปากค้างเลยเพราะว่าต้องต้องเปิด
ทำไมยิ้มแบบนั้น
ต้องเปิดให้ผมกินของในร้านให้หมดเพราะว่ามันต้องต้องฉลองใหญ่อะนะ
จะ ต้องฉลอง
โอ้อย่าเลย
เริ่มเลยไหม
พอเถอะ
เดี๋ยวผมเล็งไว้หลายตัวอยู่นะ
พอเถอะ ดูจากโลกผมแล้วคุณก็ยังจะกินของผมอีกเหรอ อันนี้คือสิ่งที่ลูกผมทำให้ขำๆ
อืม
เออเขาเห็นว่าเออพ่อทำ YouTube เขาก็เลย
มอบรางวัลให้พ่อเลย
ทำโล่ให้ผมเลย
อืม
เออเป็นความคิดของเด็กๆเขาก็ทำให้ผมก็เออดูมีความพยายามดี
เด็กๆเนาะ
ทำไว้นานแล้วแต่ผมยังไม่ได้ถ่ายผมเมื่อเช้ามานั่งเห็นอุ้ย เออมันก็มันก็น่ารักดีไงเออในมุมของเขาอ่ะเขาทำให้ผม
คุณต้องติดเอาไว้ในร้านเลยนะถ้าเป็นผมผมจะไม่ไม่เก็บไว้นะผมจะโชว์เลย
เนี่ย ใช่ใช่ ผมมานั่งคิดเออมันก็เออน่าน่าเก็บไว้ไง
อืม
ซึ่งของจริงอ่ะจะมาตอนไหนอ่ะเราไม่รู้ไงแต่เรามีตัวนี้แล้วเราก็
แสดงว่ามีตัวนี้แล้วของจริงเร็วๆนี้อาจจะมี
ไม่รู้ <laughs> ประทับใจที่เออลูกๆเขาทำให้เออนั่นแหละ
โอ้ยอย่าร้องอย่าร้อง
พูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้เลยนะ
พอเถอะ <laughs> นี่เห็นไหม มีลายเซ็นด้วยคนทำบูบู
ไอ้ยา
เฮ้ย <laughs> นี่มีลายเซ็นด้วย
ไอ้ยา
เป็นไงเป็นไงเป็น
ลงได้
ดู
ไง
ลายเซ็นหรือลายอะไรนะ
เออมารู้ลายเซ็นภาษาเขาอ่ะเออนี่ก็คือผลงานจากลูกชายผม เนี่ยโชว์พวกคุณก่อนโชว์ก่อน
ความยินดีด้วยครับ
นี่โกก็เลยยังไม่ได้เลยนะโล่เนี่ย
ฮะ อ่าเห็นไหม
แล้วนี่เขาข้ามข้ามกฎ ระเบียบของ YouTube เลยเนี่ย
ข้ามข้ามทุกสิ่งทุกอย่างข้ามทุกกฎเกณฑ์ระเบิดทุก
ไอ้ยา
อ่ะ
แจ๋วเลย
จะเอาเลยไหม
สุดจริงอะไรจริง
เออเอามั่งนะทำมั่งนะ
แล้วสีมันเอาเอาสีอะไรมาทานอ่ะสีทองบ่
เอาดินสอสีสีเหลือง
สีซอสีเหลือง โอ้
เออมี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 นูนต่ำมี เห็นไหมนี่
เหมือนมากเลยด้วย
โอ้
ถือว่าความคิดดี
เออ ผมเห็นแล้วผมประทับใจเลยเมื่อเช้านั่งคุยกับปุ้ยโอ้
โล่ทอง
ขำๆเลย
เอฟ ซีอ่ะ
แต่เขาเขียนชื่อช่องอาจจะไม่ถูกไม่อะไรก็ตามนั้นแหละตามภาษาของเขา
อ๋อ
ครับ
ของเด็กๆเอาขอบคุณที่แสดงความยินดีกับผมด้วยนะขอบคุณมากนะครับนะ
แสดงความยินดีด้วยคุณจะเลี้ยงอะไรนะ
ฮะ โอ้ไม่เลี้ยงแล้วดู
แสดงความ ฮะยังไม่มีเนาะ ผมนึกว่าต้องฉลองใหญ่
ผม ได้โล่เงินก่อนค่อยเลี้ยงดีกว่าโล่ทองอย่าเพิ่งเลี้ยง
โลทองมาก่อน
มันมันข้ามขั้นเกินไปอ่ะนะ
เหรอ
อืมเออมันข้ามขั้นเกินไปอ่ะนะเออ
เดี๋ยว ไม่แน่นะเย็นนี้อาจจะมีโล่เงินโผล่มาอีกนะ
<laughs> เออเนาะ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
อาจจะมีโล่เงินมาอีกนะ
โอ้ สุดจริงอะไรจริง
เออก้าวลองทำดูโล่เงิน
ลองทำเหรอ
ยังไม่มีลูกยังไม่มีลูก
เอาไม่มีลูกนะ เออ
ไว้ยังไม่มีลูก
ครับผม
เออเอาขำๆกันสนุกสนานนะ
อ่าดีใจ
เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
เออสนุกสนานกันขำๆนะ ประมาณนั้นนี่
จริงเนาะ
ผมมีของสั่งมาด้วย
ฮะไอ้ยา มีเยอะ
มีแต่ของโชว์ช่วงนี้มีแต่ของโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อให้เอา
มาไป
มีของอยากโชว์ด้วย
มันก็ อาจจะสำคัญหรือหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สำคัญหรือสำคัญ
สำคัญสำคัญหรือเปล่า
สำคัญมากเลยอันนี้
ฮะ
อืม
ผมสั่งซื้อออนไลน์
อืม
คุณเคยซื้ออันเท่าไหร่ในร้านอะ
คืออันละห้าบาท
ฮะ
เนี่ยอันละสิบสามบาท
สิบสามบาท
อ่า
จากร้านใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ย ผมซื้อมา
สองสองบาท
ห้าบาท
อ๋อ
ก็เหมือนกันห้าบาทนั่นแหละ
ไม่ไปไม่ต้องโชว์แล้วแหละทั้งนั้น
เก็บดีกว่าไม่ต้องโชว์ของนะ
<laughs> จริงเหรอ
ใช่
ห้าบาทเหรอ
ใช่ห้าบาท
คุณซื้อร้านไหนวะ ทำไมผมซื้อแต่สิบสิบห้าบาท
นั่นน่ะ ส่วนใหญ่ห้าบาทนะคุณไปซื้อที่ไหนในห้าบาท
โอ้ซื้อออนไลน์งั้นไม่ต้องพูดเถอะไปไปไปช่างมันเถอะ
เออโชว์โชว์หน่อยอ่ะโชว์
พอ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 
งั้นไม่โชว์ดีกว่า
โชว์โชว์อ่ะโชว์หน่อยเถอะ
พอพอพอ เดี๋ยวโยนลงนะ
อ่ะโชว์หน่อยก็ได้อ่ะ
อายแล้ว
โอ้ย
อ่ะผมซื้ออันละสิบสามบาทอ่ะโชว์โชว์ต่อโชว์ต่อ
ฮะ จริงเหรอ
เออ
คุณคุณปลอบใจผมหรือเปล่านี่
เออโชว์ต่อผมจะเชิดชูคุณอย่างดีเลยอ่ะ
ชมชม
อ่ะโอ้แจ๋วเท่าไหร่นะ
ห้าบาท
ถูกจังเลย
อืม
คุณไปได้มายังไงเนี่ยหมดกล่องนะไม่ใช่ไม่ถึงร้อยเหรอ
สั่งออนไลน์ดิ ห้าสิบบาทห้าสิบเจ็ดบาท
ห้าสิบบาทเอง
หมดกล่องนี่
รวมค่าส่งค่าส่งเจ็ดบาท
เนาะ
อ๋อค่าส่งเจ็ดบาทเองเหรอ
เจ็ดบาทเพราะว่าผมมีโค้ดบาร์โค้ดส่วนลด
อืม อืม
มีส่วนลดค่าส่งด้วยนะครับ
เก็บไว้
อืม
เผื่อคุณอยากใช้งานผม มาขายต่อผมก็ได้ผมขายเท่าทุนห้าบาทถ้าใครอยากใช้อะไรแบบเนี้ย
เหรอ
เออนี่
ผมนึกว่าขายสิบสาม
แมวผมไม่ได้ซื้อมาขายเอากำไรอะไรผมก็แบ่งแบ่งซื้อมาแบ่งกันผมขอแค่ทุนคืนห้าบาท
อืม
เผื่อพวกคุณอยากใช้งานผมมีเยอะไง
เอาต่อไป
ผมก็ใช้ประมาณสามสี่อันผมไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอก
ไม่ไม่อยากต่อเพิ่มหรอกผมอยากให้อันที่มันมีอยู่นะเสร็จก็พอแล้ว
อ๋อ
อ๋อโอเค
ใช่
อ๋อไปปิดปิดก่อนพี่น้อง
นะได้เหรอ
ปิดก่อนไป
ไม่พูดต่อเหรอไม่ไม่ถาม
ไป
มีอย่าง
อะไรสักหน่อยเหรอ
ไปไปเรื่องอื่นฮะไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อีกเหรอวะมีอย่างโชว์อีก หมดของที่จะโชว์แล้ว
ไม่มีแล้วไปไปขอบคุณมากๆที่แวะเวียนมาเซอร์ไพรส์ผม เออฮะ
หาปลาเราเราไม่ได้หา
ปลามันอยู่ตรงนี้นะ
ปลายังไม่เจอ เนี่ยมันจะแหวกกอข้าวมา
ใช่
ตรงนาเนี่ยเหรอเออ
ไปส่อง
ดูดูก่อนดูก่อน
ไปส่องดูเช็คของก่อน
มันจะเห็นง่ายอยู่
อ่ะดูกัน
ว่าเราเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว เรียกปลาเหรอ ไอ้ย่าเสียงเรียกปลา
อืมเป็ดปลาพันไหน
เหมือนจะส่งสัญญาณมาว่าอยู่
เรียกเรียกเรียกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ปลาหางนก
หืม ปลาหางนกยูงเลยบ่ <laughs>
นี่นี่นี่ผมไม่มีเอฟ
ปลาซิวปลาซิว <laughs> แม่นบ่ เฮ้ยแสดงว่าใช่นั่นน่ะใช่นั่นน่ะ
โอเคครับพี่น้องนะ
ปลาหางนกยูงนั่นน่ะ อืม เยอะไหม
ปลาน้อย
ปลาเล็กปลาน้อย อ้าว เอฟ ซี ทีมงานผมก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้โดยโดยโดยสบายดี สวัสดีครับ